สามพี่น้องแห่งบ้านชินวัตรนะครับคุณโอ๊ค พานทองแท้ คุณเอมพินทองทาและคุณอิงแพทองธารทั้ง3คนนี้ทยอยคลานตามกันมาห่างกันคนละ4ปีนะครับอยู่ด้วยกันด้วยความกลมเกลียวแทบจะไม่เคยแยกห่างจากกันนะครับทั้ง3คนต่างก็มีคุณพ่อเป็นแบบอย่างในชีวิตด้วยกันทั้งหมดแต่น่าสนใจครับในหนังสือเล่มนี้เราจะได้เห็นภาพจำของลูกทั้ง3ที่มีต่อคุณพ่อซึ่งก็แตกต่างกันอย่างน่าสนใจนะครับเริ่มที่คุณโอ๊คนะครับจะมีภาพจำของคุณพ่อว่าเป็นผู้นำของครอบครัวเวลาที่ไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะครับมักจะมีนักธุรกิจใหม่ๆเข้ามาถามว่านี่คุณทักษิณหรือเปล่าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ก็จะมีพวกนักธุรกิจใหม่ๆแบบเฮ้ยนั่นคุณทักษิณไหมใช่ก็ขอถ่ายรูปขออะไรเงี้ยก็คือภาพจำก็คือพ่อเป็นเหมือนจะเป็นคนของประชาชนตั้งแต่ก่อนเล่นการเมืองเป็น role model ที่อยากเลียนแบบ
ในด้านของคุณเอมเองเนี่ยคุณพ่อนี่จะมีภาพจำเป็นผู้ที่นำความเซอร์ไพรส์มาสู่บ้านนะครับเช่นการนำเครื่องมือของเล่นใหม่ๆแปลกๆที่เด็กทั่วไปเขาไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ
จำได้ว่าคุณพ่อมักจะแบบมีของเล่นใหม่ๆมาให้ที่บ้านแล้วก็มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยจำได้ขึ้นใจเลยคือเป็นตู้โทรศัพท์คือสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์มันจะมีแต่โทรศัพท์บ้านมีสายใช่ไหมจำได้ว่ามันเป็นตู้แล้วที่แบบเหมือนมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะมันหนักมากแล้วพ่อก็เลยแบบทำให้ดูว่าต่อไปเนี้ยคือเราสามารถโทรศัพท์ได้ทุกที่จากในรถของเรา
มีอยู่ทีหนึ่งนั่งรถไปด้วยกันพ่อบอกว่าดูนะลูก เนี่ยต่อไปเนี่ยตามสี่แยกเนี่ยทุกคนจะใช้โทรศัพท์มือถือเขาใช้คำว่า don't leave home without it คือจะไม่มีใครออกจากบ้านโดยไม่มีมือถือ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดในวันนั้นจะเป็นความจริงในอีก3ทศวรรษต่อมา มาถึงคุณอิงนะครับลูกคนเล็กนะครับอันนี้มีภาพจำในแนวโรแมนติกนะครับเธอก็จะเล่าย้อนนะครับถึงสมัยที่ตอนเด็กๆใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อเยอะมากขนาดมองย้อนไปแล้วยังรู้สึกเขินตัวเองนะครับโดยเฉพาะตอนที่คุณพ่อส่งเธอไปโรงเรียนครับ
เรื่องนี้คือเรื่องตลกของภายในครอบครัวเลยว่าโซไปด้วยกันอย่างเงี้ยเวลาแม่ไปส่งก็จะไปโรงเรียนใช่ไหมแต่ถ้าพ่อไปส่งอ่ะพอมันกำลังจะเลี้ยวเข้าประตูใจมันจะแบบหล่นใจมันจะรู้สึกแบบ พ่อกำลังจะเดินจากไปเหรอเราก็จะแบบร้องไห้ร้องไห้จริงๆแล้วเป็นจนถึงแบบ9 ขวบ10 ขวบคือโตนะ
แม่ดุพ่อว่าทำไมเธอไปส่งลูกทีไรอ่ะ
ลูกกลับบ้านทุกที
ลูกจะต้องแบบบางวันก็กลับบ้านบางวันก็อย่างนั้นอย่างนี้ฉันไปส่งไม่เห็นมีปัญหาเลย
ขากลับอิงมันจะกลับมาด้วย
จะเดินตาม
คือส่งไม่ถึงโรงเรียน
ไม่ถึงโรงเรียนไม่เคยถึง
กลับ
เพราะว่า
เลย
มากลับบ้าน
พอไอ้นี่ร้องไห้พออิงร้องไห้พ่อก็ใจอ่อน
แต่ในเรื่องนี้นะคุณโอ๊คเล่าให้ฟังอีกมุมนึงนะครับว่าเวลาที่ครอบครัวไป เที่ยวกันนะครับก็นั่งรถเล่นกันเป็นเวลาคลายเครียดของครอบครัวซึ่งคุณพ่อจะบอกว่าเป็นเวลาเดียวที่สามารถจับคุณแม่ให้นั่งอยู่นิ่งๆได้นะครับนี่อาจจะเป็นวิถีพ่อบ้านใจกล้าในยุค 80 ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งของคุณอิงนะครับที่ได้เน้นย้ำไว้ว่าต่อให้คนเป็นพ่อนี่จะต้อง